สวัสดีครับวันนี้กลับมาอยู่กับผมนะครับเบคนะครับในช่องของเบ็คฟอร์ดปทุมนะครับวันนี้นะครับก็จะพามาแนะนำรถ Ford Ranger นะครับแนะนำชุดแต่งนะครับเป็นรุ่น XLT นะครับสีขาวคันข้างหลังผมนะครับ ราคาจำหน่ายของคันนี้จะอยู่ที่ 900,000 กับ 2,000 บาทนะครับ เกียร์อัตโนมัตินะครับคันนี้ เกียร์6 สปีดนะครับเครื่องยนต์ 2.2 ลิตรนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูชุดแต่งรอบคันนะครับว่าแต่งอะไรบ้างนะครับด้านบนนะครับก็ติดตั้งเพิ่มเติมให้นะครับเป็นสกู๊ปฟิตนะครับอันนี้เรียกว่าสกู๊ปทรงฟิตนะครับแผ่นใหญ่ทำสีขาวตัดสีดำด้านนะครับ โลโก้ม้าลูกค้าเลือกทำเป็นสีแดงนะครับในส่วนของโลโก้นี่ก็สามารถเลือกทำสีได้นะครับอันนี้เป็นขาวตัดสีแดงนะครับ เพิ่มเติมให้ในส่วนของฝากระโปรงนะครับก็จะเป็นอะคริลิก Ranger ตัวนี้นะครับ เพิ่มเติมให้เป็นสีแดงนะครับเหมือนกันนะครับ ด้านหน้านะครับก็คันนี้ก็เปลี่ยนกระจังนะครับกระจังหน้าเปลี่ยนเป็นกระจังแบบ Raptor นะครับกระจัง Raptor ก็จะเป็น กระจังเล็กๆแบบนี้ครับทรงดูแข็งแรงนะครับฟอนต์ FORD ก็ทำสีแดง ตัดกับสีดำนะครับ พร้อมกับติดตั้งไฟเพิ่มเติมให้3หลอดนะครับบนกระจังนะครับในส่วนของกระจังหน้า ไฟหน้านะครับไฟเดิมของ XLT นะครับก็มาจากโรงงานเป็นไฟเดิมนะครับอันนี้ก็ทำการอัปเกรดเพิ่มเติมนะครับเป็นไฟมัดแต่งเต็มระบบนะครับก็จะมีไฟ Daytime Running Light นะครับไฟ โปรเจคเตอร์วงแหวนครับลูกแก้วคันนี้ก็จะเป็นลูกแก้ว Blue Eye นะครับ แล้วก็ครีบฉลาม3ครีบนะครับ ไฟอันนี้ก็จะเป็นไฟออโต้นะครับที่มาจากโรงงานนะครับเปิดปิดอัตโนมัตินะครับ ในรุ่นนี้นะครับเห็นไหมพูดปุ๊บปิดปั๊บ ชุดไฟหน้านะครับก็ทำการติดตั้งเพิ่มเติมให้เป็นชุดครอบนะครับเป็นสีดำด้านแบบนี้นะครับซึ่งจะรับกับตัวกระจังนะครับในด้านของชุดครอบ ด้านหน้านะครับก็ติดตั้งเพิ่มเติมให้นะครับ ยกชุดหน้าเดิมออกไปนะครับใส่เป็นหน้าเหล็กนะครับหน้าเหล็ก HAMER นะครับ หน้าเหล็กตัวนี้ก็ช่วงนี้กำลังเป็นที่นิยมนะครับก็มาพร้อมกับกรอบป้ายนะครับที่ปรับองศาได้นะครับ ห่วงลากจูงนะครับสองฝั่ง ตรงนี้ก็จะเป็นยางนะครับกันห่วงกระแทกนะครับ ไฟ เลี้ยวนะครับไฟตัดหมอกนะครับในรุ่นนี้ มีมาให้ครบนะครับ จบๆนะครับ ในส่วนของด้านข้างนะครับก็ติดตั้งเพิ่มเติมให้เป็นซุ้มล้อนะครับเป็นตัวสีดำด้านแบบนี้นะครับขนาด6นิ้วแบบมีหมุดนะครับ หมุดตัวนี้ก็ไม่ได้เจาะตัวรถนะครับ ติดแถมให้มีให้ลูกค้าเลือกนะครับมีเป็นหมุดแบบนี้หรือว่ามีแบบเรียบๆแล้วแต่ชอบนะครับ ในส่วนของล้อแม็กนะครับคันนี้ก็จะเป็นล้อแม็กขอบ16นะครับลาย Vapor นะครับมาพร้อมกับยาง Monster AT2 นะครับ ซีรีส์ยางตัวนี้ก็อยู่ที่265นะครับ70 R16 ครับล้อแม็กก็แล้วแต่รสนิยมลูกค้านะครับว่าชอบลายแบบไหนสไตล์ประมาณไหนนะครับใช้งานประมาณไหนนะครับ อันนี้ก็ล้อ16ก็จะใช้งานได้ค่อนข้างครอบคลุมนะครับ ใช้ขึ้นลงเขาออฟโรดนะครับขับทาง ต่างๆได้ดีนะครับ แถมประหยัดนะฮะ XLT นะครับเกียร์ออโต้ 2.2 มาจากโรงงานในรุ่น 2021 นะครับ ตรงนี้จะเป็นสีโครเมียมนะครับ ก็ทำการครอบนะครับ เป็นสีดำด้านแบบนี้ ตรงนี้ก็มาจากโรงงานจะเป็นสี น้ำเงาอยู่แล้ว ของ Ford Ranger ในรุ่นต่างๆนะครับ ก็กระจกนะครับ ก็ทำระบบนิรภัยนะครับมาให้นะครับสำหรับเวลาขับในเมืองนะครับ กัน เวลาเฉี่ยวชนนะครับมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็จะมีระบบ กระจกแบบนี้มาให้เลย ด้านข้างนะครับ ราวหลังคานะครับ ติดตั้งเพิ่มเติมให้กับลูกค้านะครับ ราวหลังคาตัวนี้ก็ไม่สามารถใช้งานได้จริงนะครับ กันสาดนะครับ ฟิล์มนะครับ ในส่วนของฟิล์มเนี่ยลูกค้าอยากได้ความเข้มประมาณไหนนะครับ สามารถแจ้งได้นะครับ ได้2ช็อตก็อะไรก็แจ้งได้ครับ ชุดครอบต่างๆนะครับ ก็ติดเพิ่มเติมให้ ที่โดดเด่นเลยคันนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์นะครับ สติกเกอร์ด้านข้างก็จะเป็นลายกราฟิกสีดำนะครับ ตัดกับสีขาวตัดกับสีตัวรถนะครับ ก็จะเป็นฟอนต์ Ranger แบบนี้ครับ เป็นกราฟิก สติกเกอร์เรามีให้เลือกนะครับ ก็แล้วแต่ลูกค้าชอบนะครับ ในส่วนของบันไดข้างนะครับ ก็เปลี่ยนนะครับ บันไดเดิมของ XLT นะครับ ก็เปลี่ยนเป็นบันไดเหล็กนะครับ ใส่เป็นบันได HAMER นะครับ ตัวนี้ สเกลของบันไดนะครับ ก็จะพอๆกับ บันไดเดิมนะครับ ที่ใส่ไปเพราะว่าความดุนะครับ บันไดตัวนี้ detail ของงานสวย มาในส่วนของด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายก็ ใส่นะครับ roll bar เพิ่มเติมให้กับลูกค้าเป็น roll bar Outlander ขายาวนะครับ แบบนี้ รุ่นนี้ก็เป็น roll bar ที่มีไฟเบรกดวงที่ 3 มาให้นะครับ สามารถใช้งานได้จริงๆครับ รัดของพาดของ ด้านหลังนี่ก็เป็นของที่ถอดคืนให้กับลูกค้านะครับ อันนี้ก็คืนหมดเลยทุกชิ้นนะ มันก็จะเยอะอย่างนี้นะ เต็มข้างหลังหมด ไฟท้ายนะครับ ก็เปลี่ยนไฟท้ายให้นะครับ เป็นไฟรมดำรุ่น Smoke V2 นะครับ ก็เป็นไฟตัว J แบบที่เห็นกันหลายๆคลิปนะครับ ก็จะเป็นไฟ Smoke แบบนี้นะครับ ตอนวันก็จะดำๆแบบนี้เลย ฝาท้ายก็เพิ่มเติมครับ แปะเป็นฟอนต์ฟอร์ดแผ่นใหญ่แบบนี้นะครับ เป็นงาน3มิตินะครับ ก็ฟอนต์ฟอร์ดทำเป็นสีแดงนะครับ ตรงฟอนต์นี่ก็สามารถเลือกทำสีได้นะครับ ในส่วนของกาบฝาท้ายนะครับ กันชนนะครับ ก็มาในส่วนของกันชนครับ กันชนก็เปลี่ยนนะครับ เป็นกันชนเหล็กนะครับ แต่ใส่เป็นของ Outlander นะครับ รุ่นนี้มาจากโรงงานเป็นกันชน แบบเรียบๆธรรมดาครับ อันนี้ก็คือเปลี่ยนเป็นกันชนเหล็กนะครับ ก็เซ็นเซอร์ 4 จุดของ XLT นะครับ ก็ ยังใส่ นะครับ อยู่ใน กันชน Outlander ตัวนี้นะครับ กันชนตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับห่วงนะครับ แล้วก็ ไฟส่องกับป้ายนะครับ ไฟส่องกับป้าย ไฟถอยนะครับ ไฟถอย ไฟฉุกเฉินตัวนี้ก็ ทำงาน ในระบบนั้นนะครับ บอลนะครับสำหรับลากเรือนะครับคันนี้ โอเคครับชุดแต่งโดย โอเคครับชุดแต่งโดยรวมแล้วครับถ้าหากลูกค้านะครับสนใจรถยนต์ฟอร์ดนะครับสามารถติดต่อผมนะครับ
ก็ประมาณนี้นะครับ
ได้ที่เบอร์โทรแล้วก็ ID Line ด้านล่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์การติดต่อผมไว้ให้นะครับ ก่อนจะไปนะครับ ผมฝากกดไลค์คลิปนี้นะครับ กด Subscribe ช่อง YouTube ผมหน่อยนะครับ คลิปหน้านะครับ ผมจะเอาฟอร์ดรุ่นไหนมารีวิวให้ดูอีกนะครับ ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ